หม่ามี๊สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี๊จะพามาทำคั่วไข่ใส่น้ำปลาร้าผักชีลาวนะคะ ทำง่ายๆ อยากกินแบบนี้ก็ทำแบบนี้พอดียาย ขายผักชีขายผักนั่งขายผักอยู่ข้างทางออกไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็เลยซื้ออุดหนุนยายมา มีผักชีลาวเยอะก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็นี่เลยคั่วไข่ใส่ผักชีลาวน้ำปลาร้า ไปดูขั้นตอนการทำนะคะ แบบนี้จะทำคั่วไข่นะคะตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ คั่วไข่ใส่ใบใส่ผักชีลาวนะคะแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าอยากกินแบบนั้นใครเคยกินมั่ง เห็นเขาทำแล้วชอบกินผักชีลาวค่ะ นี่เลยหาแล้วมีไข่ในตู้เยอะ อยากกินแบบนี้ เสร็จแล้วไข่ไข่ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ คนค่ะขยี้ไข่ คนไข่ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนไข่แห้งเป็นเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นชิ้นอ่ะเนาะ อันนี้หม่ามีทำสูตรเดียวกันคล้ายๆกันกับอ่าไข่ขยี้ปลาร้าผัดปลาร้าน้ำพริกปลาร้าสับไข่ขยี้เลยไข่ขยี้ไข่แบบขยี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขยี้ให้ สุกให้ไข่สุกเต็มที่ไปเลยอ่ะ เพราะถ้าไข่ไม่สุกเราเอา ผักใส่ก็จะ กลายเป็นน้ำไปเลยนะ นี่เลย เสร็จแล้วหม่ามีจะโยนพริกลงไปก่อน ใครไม่ใครอยากกินพริกเยอะกว่านี้ก็ใส่ไปเยอะๆนะคะ นี่หม่ามีใส่สีแดงเอาสีสันแล้วก็จะมีลูกโดดสีเขียวๆด้วยเห็นไหม นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วหม่ามีจะปรุงรสนะ ไข่สุกแล้วเห็นไหมคะ ปรุงรส ผงปรุงรสไก่ ขาดไม่ได้เลยคือชูรสเนาะ มันก็จะไม่นัวถ้าไม่ใส่ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะกะเอานะคะ อยากนัวก็ใส่เยอะไม่อยากนัวมากก็ใส่น้อยนี่แบบนี้คนแบบนี้เลย เสร็จแล้วตามด้วย ผักชีลาวค่ะ คั่วไข่ น้ำปลาร้าใส่ผักชีลาวนะคะ คั่วจนผักชีลาวสุกนะคะ ปลาร้าถ้าน้อยก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกเนาะ เดี๋ยวรอให้ผักชีลาวสุกก่อนนะคะ หอมจังเลย ผักชีลาวเริ่มสุกแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วไม่ต้องให้หม่ามี้ไม่ชอบให้ผักชีลาวสุกเยอะๆนะใครชอบให้ผักชีลาวสุกเละๆก็ คั่วยาวไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คั่วไข่ใส่ผักชีลาว น้ำปลาร้านะคะ หรือเขาจะเรียกว่าอ่อมไข่ก็ได้ปะ ลองไปทำกันดูนะคะอร่อยเลยค่ะกินกับผักสดๆเนาะ